เล่นหุ้นมา ยี่สิบ ปี ก็ยังโดนหลอก สิบสอง ล้าน วันนี้จะมาสรุปเคสมิจ-หลอก-หมอให้ฟังกันค่ะ เรื่องราวมันมีอยู่ว่ามีคุณหมอศัลยกรรมท่านหนึ่งนะคะ เป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามชื่อดัง คุณหมอเนี่ยอยู่ในวงการนี้มากว่า สามสิบ ปี และแน่นอนนะคะว่าคุณหมอเนี่ยก็ไม่ได้เก่งแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวค่ะ คุณหมอยังมีประสบการณ์การลงทุนหุ้นต่างๆ มากกว่า ยี่สิบ ปีอีกด้วย ทีนี้ช่วงต้นปีนะคะ ถ้ายังจำกันได้เนี่ย สถานการณ์ของตลาดหุ้นไทยไม่ค่อยดีค่ะ คุณหมอก็เลยอยากลองลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศดู ทีนี้คุณหมอเนี่ยก็เลยไปค้นใน Facebook แล้วก็ไปเจอกลุ่มที่เขาพูดคุยกันเรื่องการลงทุนหุ้นต่างประเทศ จากนั้นนะคะ คุณหมอเนี่ยก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะ ซึ่งก็มีอาชีพเป็นคุณหมอเหมือนกัน แล้วก็ลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศด้วย ทีนี้คุณหมอก็เห็นว่าเออมีอาชีพเดียวกัน ก็เลยลองพูดคุยดูค่ะ แล้วพอปรึกษากันไปกันมาเนี่ย คุณหมอที่เจอใน Facebook ก็ส่งข้อมูลของคุณหมอผู้เสียหายเนี่ยไปให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าจินค่ะ ซึ่งจินเนี่ยอ้างว่าเป็นผู้ดูแลแอปการลงทุนอยู่แอปนึง แล้วคนชื่อจินเนี่ยก็แอดไลน์คุณหมอมา ซึ่งตอนแรกนะคะ คุณหมอก็ให้การว่าคุณหมอเนี่ยก็ยังไม่ปักใจ ยังไม่เชื่อ ยังไม่กล้าลงทุนค่ะ แต่ว่าผู้หญิงที่ชื่อว่าจินนะคะ ก็ยังทักมาพูดคุย ทักมาปรึกษาคุณหมอเรื่อยๆ ยังชวนคุยไปถึงเรื่องของชีวิตส่วนตัว เรื่องการทำศัลยกรรม แล้วคุณหมอเนี่ยก็เห็นว่าโปรไฟล์ของคุณจินเนี่ยเป็นคนหน้าตาดี สวย น่ารัก ก็เลยพูดคุยกันต่อ แต่ว่าไม่ได้พูดคุยในเชิงชู้สาวนะคะ และที่สำคัญเนี่ยตอนคุยกัน คุณหมอก็เห็นว่าคุณจินเนี่ยมีความรู้เรื่องการลงทุนด้วย คุณหมอก็เลยตัดสินใจโหลดแอป แล้วก็ลงทุนตามที่คุณจินแนะนำค่ะ จากนั้นนะคะ คุณหมอก็ถูกดึงเข้าไปในกลุ่มไลน์ที่มีสมาชิกอยู่แล้วราว สองร้อย กว่าคนค่ะ และเงินก้อนแรกที่คุณหมอตัดสินใจลงทุนไป ก็คือจำนวนเงิน สองแสน บาท แล้วก็ได้กำไรคืนกลับมาแสนกว่าบาท ซึ่งมันเป็นผลตอบแทนที่เยอะมากสำหรับการลงทุนในหนึ่งครั้งเลยนะคะ แล้วคุณหมอเนี่ยก็เห็นจำนวนเงินที่มันเข้ามาในระบบจริงๆ หรืออย่างกราฟในแอปเนี่ยมันก็มีความเคลื่อนไหวจริงๆ คุณหมอเนี่ยก็เลยคิดว่ามันน่าจะเชื่อถือได้แล้วแหละ แต่เงินที่มันอยู่ในระบบเนี่ยมันยังไม่สามารถถอนออกมาได้ค่ะ เพราะว่าถ้าจะถอนเงินครั้งหนึ่งจะต้องจ่ายค่าดำเนินการอื่นๆอีก คุณหมอก็เลยตัดสินใจที่จะยังไม่ถอนเงินออกมา แล้วก็ตัดสินใจต่อไปอีกว่าจะลงทุนต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าอิงตามที่ไทม์ไลน์ของคุณหมอเล่าให้ฟังนะคะ คุณหมอจะลงทุนตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมกราคม ไปจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ รวมๆแล้วก็จะประมาณเดือนครึ่ง และจำนวนเงินที่คุณหมอลงทุนไปทั้งหมดก็คือ สิบสอง ล้านบาท ซึ่งจริงๆจะต้องได้กำไรคืนกลับมาถึง สี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ แต่จริงๆแล้วในตอนที่ลงทุนอยู่นะคะ คุณหมอเนี่ยก็เริ่มเอะอะไรบางอย่างอยู่บ้างค่ะ เพราะว่าตอนที่โอนเงินลงทุนไปเนี่ย มันโอนไปที่บัญชีส่วนบุคคล ไม่ใช่บัญชีของบริษัท แต่พอคุณหมอสงสัยนะคะแล้วไปถามคุณจินคุณจินก็อ้างว่าที่ต้องเป็นบัญชีส่วนบุคคลเนี่ยก็เพราะมันจะได้รวดเร็วแล้วก็ลดขั้นตอนการเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยค่ะแต่เอ๊ะที่สองของคุณหมอเนี่ยก็ตามมาติดๆค่ะเพราะว่าในช่วงปลายเดือนกุมภาคุณหมอได้มีโอกาสไปดูกราฟหุ้นต่างประเทศของจริงค่ะซึ่งคุณหมอก็เห็นว่ามันมีกราฟบางจุดที่มันไม่ตรงกันกับในแอปมันมีจุดที่แตกต่างกันอยู่ส่วนเอะที่สามของคุณหมอนะคะก็เกิดขึ้นตอนคุณหมอเนี่ยอยากจะถอนเงินออกมาแต่ว่าถอนไม่ได้ค่ะทั้งๆที่คุณหมอเนี่ยก็เสียค่าดำเนินการอื่นๆไปแล้วเรียบร้อยทั้งค่าภาษี สี่จุดแปด ล้านบาทและค่าบริการอีก สามจุดหก ล้านบาทแต่ก็ยังถอนออกมาไม่ได้เพราะว่าอยู่ๆเนี่ยคุณจินก็บอกว่าคุณหมอจะต้องจ่ายค่าค้ำประกันอีก สี่จุดแปด ล้านบาทรอบนี้นะคะคุณหมอเนี่ยก็เลยยังไม่ได้โอนเงินไปค่ะเพราะว่าคุณหมอเริ่มเอะใจหลายๆอย่างเลยลองไปถามเพื่อนที่เป็นโบรกเกอร์ดูซึ่งเพื่อนเนี่ยก็ให้ข้อมูลมาว่าการถอนเงินแบบนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีค่าค้ำประกันมีแค่ขั้นตอนการยืนยันตัวตนกับโบรกเกอร์เท่านั้นเองช็อตนี้แหละค่ะคุณหมอก็เลยเริ่มรู้ตัวแล้วว่าน่าจะโดนหลอกและที่พีคไปกว่านั้นนะคะคุณหมอเนี่ยก็ไปสืบเรื่องราวต่อจนพบว่า Facebook ของคุณหมอที่เจอในตอนแรกเนี่ยเป็น Facebook ปลอมค่ะ ซึ่งทางคุณหมอตัวจริงนะคะก็ไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเลยและทางคุณหมอตัวจริงเนี่ยก็ได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าเขาเนี่ยถูกปลอม Facebook ถูกแอบอ้างแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับขบวนการนี้เลยค่ะส่วนตัวคุณหมอผู้เสียหายเองนะคะก็รีบเข้าแจ้งความเช่นกันค่ะซึ่งตอนคุณหมอเนี่ยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังพร้อมทั้งโชว์หลักฐานเป็นภาพแชทคุณหมอเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังเพิ่มอีกว่ามันหลอกเนียนมากทำเป็นขบวนการเพราะคุณหมอเนี่ยบอกว่ามีแชทที่คุยกับทั้งหัวหน้าทีมฝ่ายบริการผู้ดูแลเรียกง่ายๆว่าไม่ได้ทำคนเดียวแน่นอนค่ะซึ่งคุณหมอนะคะก็ได้เล่าให้ฟังเพิ่มอีกว่าในช่วงตอนท้ายๆค่ะที่คุณหมอเอะใจแล้วยังไม่ได้จ่ายเงินค่าค้ำประกันคุณหมอนะคะมีการพิมพ์ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ด้วยคุณหมอบอกว่าใครที่ยังไม่ได้จ่ายค่ายืนยันตัวตนขอกรุณาศึกษาให้ดีก่อนนะเท่านั้นแหละค่ะมันบล็อกคุณหมอทันทีแล้วก็เอาคุณหมอออกจากไลน์กลุ่มเลยแล้วคุณหมอก็ทิ้งท้ายเตือนสติไว้ด้วยนะคะคุณหมอบอกว่าอย่าคิดว่าตัวเองแน่เพราะเขาแน่กว่าเราเขาแน่ในเชิงของคำพูดคำจาเขาพูดจาแบบมืออาชีพทำให้เราเนี่ยเชื่อถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะเปิดพอร์ตเองเห็นการทำงานมอนิเตอร์กราฟได้แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะลงทุนในแอปอะไรอยู่หรือเปล่าแน่ใจใช่ไหมคะว่าเป็นของจริงอย่าลืมไปเช็คกันให้ดีนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ